ย้อนวัยให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ย้อนวัยแบบสุขภาพดีขึ้นด้วยเราก็ไม่เคยคิดแรละครับว่าเราจะสามารถย้อนไวัยได้จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรื่องของเทเลเมียเมื่อ14ปีที่แล้วนวัตกรรมของเรามันกระตุน้ T P ard, นเซลล์ทีพิฆาตหรือคิวเลตีเซลล์ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นที่รู้กันว่าคิวรีตีเซลเนี่ยคือเซลล์อัศวินเลยนะมันไปจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหาเซลล์ติดเชื้อเซลล์ที่เป็นมะเร็งโดยไม่แตะเซลล์ปกติเลยเราเอานวัตกรรมของเราไปให้ผู้ป่วยมะเร็งใช้แล้วก็พบว่าดีขึ้นที่ประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือว่าคนเหล่านี้เมื่อสุขภาพก็ดีขึ้นผิวพันธุ์เขาก็ดีขึ้นแล้วก็ดูไม่มีร่องรอยของการเคยเป็นมะเร็งมาก่อนมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทําให้ผมตั้งสมมติฐานอะ ว่ามันต้องไปทำอะไรกับโครโมโซมในร่างกายของเรานะซึ่งก็คืออเทโลเมียร์นั่นเองเราก็พัฒนาสูตรเพื่อจะกระตุ้นเทโลเมียร์จากสูตรที่เราใช้รักษามะเร็งที่สร้างคือเลทีเซลล์นี่แหละเพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรเดียวในโลกนะที่ซ่อมสร้างเทโล,ลเมียร์โดยป้องกันมะเร็งด้วยก็ทําให้เรามาั่นใจว่าอันนี้แหละคือนวัตกรรมที่ซ่อมสร้างเทโลเมียร์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก